สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
Nutcard Channel ครับผม
เย้
เย้
วันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
เจเจครับผม
ครับวันนี้ผมก๊อตนะครับเราจะมาทำการคลิป battle ที่ห่างหายกันไปนาน
ครับผมหายไปนานอยู่ครับ
ครับระหว่างนี้อะไรครับคุณเจเจ
ของผมมากับ ดาร์กไล VSTAR ครับผม
อย่างนี้ของผมก็ไม่ต้องเดาเลย ต้องเป็น
จะเป็นเมตากอสแน่ๆเดี๋ยว
ไม่ใช่ลูคาริโอครับโอ้ S C S A R ทั้งคู่เลย
โอเคครับ เป็น SAR ทั้งคู่เลยครับผม
ใครจะเป็นผู้ชนะก็ไปดูกันเลย
ครับผม
กู้หรือขี้ใน
เอาคู่ครับผม เลข 2
เด็ก สอง เดจาวู
<laughs> ขอเริ่มก่อนครับผม
ครับ โปเกมอน battle
ครับผมเป็นดาร์กไลครับผม
เกโคกะ ไม่เคยเปิดลูคาริโอเลย
<laughs> เข้า turn จั่วครับผม ใช้เป็น Hyper Ball ครับผม
ครับ
ทิ้งเป็นจี้มืด แล้วก็ทิ้งเป็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทิ้งดาร์กไล VSTAR ครับผม
เฮ้ยไม่ใช้แล้วเหรอ
ยังโว turn แรกไม่ได้ <laughs> เอาเป็นโดกัสมาแล้วกันครับผม
อ๋อโอเค ครับ โอ้ใช้นี่ซะด้วยหายากอะเนี่ย
ครับผมตัวเดียวใน deck เลยครับผม นี่ครับ โดกัสลง bench ติดจี้ให้ดาร์กไลครับผม
ครับ
เพื่อความโลภ ใช้คันเบ็ดไปแล้วครับผม
ครับ
เก็บแค่ดาร์กไลตัวเดียวพอครับ
เอา จะโคแบทแน่ๆเลย
แล้วก็ลงโคแบทมีมือ1ใบจะเพิ่ม5ใบครับผม
ครับ
1 2 3 4 5
มือดีนะสิ
ไม่ค่อยดีเลยครับ ใช้รองเท้าครับผมเปิด1ใบฟึบ
ครับ
ประคับเอาครับผม
เอาครับเอาซะด้วย
ติดเข็มขัดครับผม
ครับ
แล้วก็ผ่านเธอเลยครับผม
เธอของฉัน หยิบการ์ด
ครับผม
ขออัญเชิญ นิว
มีนิ้วด้วย
แล้วก็ ใช้ การ์ดที่ซ่อนอยู่
ครับผม
ทิ้งพลังงานตัว2ครับ
ซ่อนพลังงานด้วย
แล้วก็ลงลูคาริโอ
มาแล้วตัวเอก
จากนั้นขอติดลูกโป่งให้ เทโคกะครับ
ครับผม
อีเตอร์กล้าหาญครับ เปิด top deck ถ้าเจอพลังงานต่อสู้มาติดได้เลย
เจ
ใช่ไหมอุ้ย
ลัคกี้ครับผม
อีกใบครับ
เจอไหม
มาไม่ใช่ แย่จัง ไฮเบอร์บอลครับ
โอเคครับผม
ทิ้งศาสตราจารย์กับ จูไนเปอร์วิสตา
มีจูเนเปอร์ด้วย
โถอัญเชิญ ลูคาริโออีกตัวแล้วกัน
โอเคครับผมคนละ art กันด้วย
มันคนละความสามารถไง
<laughs>
supporter งานวิจัยศาสตราจารย์
จั่ว7 อิ่มๆ
โจ7 ใบเต็มๆ
ครับผมคุ้มเลย
คุ้มเลย ว้าว ชเวบ Training Court ครับใช้เลย
ครับผม
เก็บพลังงานต่อสู้ขึ้นมือหนึ่งใบ ติดที่ลูคาริโอครับ
ได้เลยครับผม
พีทีครับ
โอเคครับผม
มิวเปิด6ใบ หยิบ item หนึ่งใบขึ้นมือ ขอหยิบเป็นเครื่องหอมครับ
โอเคครับผม
บอมีอะไรทำแล้ว จบ turn ครับ
เข้า turn จั่วครับผม ลงดาร์กไลวีเพิ่มครับผม
ครับ
บวกตัวหน้าฟิมิสตาร์
ครับ
บวกตัวหลังเป็นมาตาโดกัสครับผม
อุ้ยเต็มเลย
มือกี่ใบครับผม
เยอะ2 3 4 5 6 7
โอเคครับผมงั้นผมขอ7ใบด้วยครับผมงานวิจัยครับผมทิ้งบนมือ1
ครับ
2 3 4 5 6 7จุบ จุบจุบ อือหือ คิดหนักเลยครับผม
ทำไม
มีแต่ของดี
เฮ้ยแย่จี้แบบนี้ แสดงว่า
ดาร์กแพดครับผม
ครับ
ให้โดกัส
ครับ
ใช้ควิกบอลครับผม
ครับ
ทิ้งเป็นเทนนิสคอร์ดครับ จั่วกันต่อไปครับผมโคแบท
ครับ เฮ้ยคนแบบ2ตัวเลย
ครับผม นี่ครับผม ไม่ค่อยจะดีเลย ใช้เทนนิสคอร์ดครับผม
ครับ
ขุด1ใบ แล้วก็แปะจากมือให้ตัวหน้าครับผม
ครับ
1 2 3ลงไฟเยอร์จิ๋วแบบไม่เอาจี้ครับผม
ฮะ โอ้อยากจัว
แล้วก็โคแบทมือมี3จะเพิ่ม3ใบครับผม
ครับ
1 2 3
อือหือ
ช็อกเลยครับผม <laughs> กดวิสตาร์เลยกันครับผม
ครับ
หาไอเทม2ใบจากหลุมขึ้นมือ ดาร์กแพดกับไฮเปอร์บอลครับผม
ครับ
ไฮเปอร์ครับผม ทิ้ง 2จี้เลย
ครับผม เฮ้ย
เอาเป็นดาร์กไลท์ขึ้นมือก่อนนะครับผม
ครับ
นี่ครับผม ใช้ดักแพดครับผม
ครับผม
ให้ดาร์กไล แล้วก็อีกใบครับผม
เยอะจังเลย
<laughs> ให้โดกัสครับผม
โอเค
แล้วก็ตีน็อกเลยครับผม
บึ้ม
หนึ่งไพ่ครับผม
ไปเลย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ความตั้งใจเหน็ดเหนียวครับผม
เดินจัว
<laughs> ครับ
เยอะจังวะ แปลงร่างครับ
ครับผม
จากนั้นยังไม่พอ ขอใช้เครื่องหอม
โอเคครับผม
เป็น ลูคาริโออีกตัว
ดูดุดันมากครับผม
ก็เท่ากันเลย ตั้งแต่ก็ได้
โอเคครับผม
ควิกวันครับ
ได้ครับผม
ทิ้งทาคุโร่
อืม
หยิบเป็นโครแบท
โอเคครับผม
แล้วก็ เครื่องหอม วอร์มีเดอร์
โอเคครับผม
ติดลูกโป่งให้ตัวหน้าครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ ติดพลังงาน เขาสั่งบอกว่านะ
โอเคครับผม
โดนซะ
ไม่นะเชื้อเพลิงผม
<laughs> แล้วก็โคแบทตัว6เลย
โอเคครับผม
โอ้ยคุ้ม ลงมิว
ครับผม
ไฟติ้งนักเคิลนะ
น็อกครับผม
คูณ2
ไม่นะเชื้อเพลิงไปแล้ว
200
เอาดาร์กไลท์ขึ้นไปครับผม
ครับ
เข้า turn จั่วครับผม
ครับ
อื้อหือแหล่งพลังงานไปแล้ว
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
โอ้เป็นดาร์กไลท์ครับผม
ครับ
แมรี่ครับผม
อู้มาลี
อือหือ ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
<laughs> ครับ
เอาแล้ว
อือหือ
นายจะตีเราเท่าไหร่150เหรอ
ใช้ Training Court ครับผม
ครับ
ขุดหนึ่งใบ ลงไฟเยอร์ครับผม
ครับ อุ้ยเอเอเลยอุ้ย
แล้วก็ตีเลยครับผม1 2 3 4 5 105ครับผม
150
ครับผมผ่านเลยครับผม
เพื่อนของฉัน มีการ์ด สั่งใช้งาน อะไรดีอะ รองเท้าเดินป่า
ได้ครับผม
ไม่เอา
โอเคครับ
จั่ว แล้วก็ การ์ดที่ซ่อนอยู่
ครับผมเจโคกะ
ทิ้งพลังงานตัว2 ห้า
ของดีแน่นอนแบบนี้
ห้า ฮิซุยฮิวิบอล
ครับผม
โอ้เอาไว้นี้ครับ
อืม art promo ด้วย
สองแถวสองแถว
ครับผม
สองสองสอง
อ๋อ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วก็ ทิ้งโคตร
โอเคครับผม
เก็บครับ แล้วก็ อีเตอร์กล้าหาญไหม
ครับผม
เปิดเจอพลังงานเหมือนเดิมผมเก่งอุ้ย
อืม
แม่
สุดยอดเลย
โดนซะ ตี105ใช่ไหม
105ครับผม
คือได้เขาว่าเก่งดึงเลย
โอเคครับผม
ตี
น็อกครับผม
ไปที่นักเทิล220
พอดีคำเลย
ครับ ของไพร
เอาดาร์กไลท์ขึ้นครับผม เข้า turn จั่วครับผม
ครับ
ฟืบ อืม มือกี่ใบครับผม
1 2 3 4 5 6 7ครับ
เยอะมาก
นายจะมานี่เราก็เทิร์นเลยเหรอ
ยังไม่มา เดี๋ยวนะตึ๊ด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  แปะจากมือให้ดาร์กไลท์ครับผม
ครับ
แล้วก็ไปต่อเลยงานวิจัยครับผมทิ้งหมดมือ
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 ปึ๊บ ลงเป็น เกโคกะครับผม
ครับ
เกโคกะเลยทิ้งหนึ่งจี้ จั่วสอง
ได้เลย
ใช้ สับเปลี่ยนครับผม
ครับ
เอาตัวนี้ลง
อุ้ย
ตัวนี้ขึ้นไป
มีการเก็บผ้าคาดด้วยเข็มขัดนี่ไง
ครับ ดาร์กแพดครับผม
ครับ
ขุดจี้หนึ่งใบให้ไฟเยอร์จิ๋วครับผม
อุ้ยเอาแล้ว ท่าทางจะไม่ดีเลย
แล้วก็ตี1 2 3 4 5 6 180ครับผม
เออ
สองไฟครับผม
ไม่นะลูคาริโอ ส่งลูคาริโอวีสตาร์ขึ้นไป
โอเคครับผม
เงินจัว เอา โอ้จัวมันลึกไม่พอ ลงลูคาริโอวีครับผม
ครับผม
คีบานะ
ของดีครับผม
ติดตัวหน้าเลย
ติดตัวหน้าด้วย
แล้วก็หาอะไรสักอย่างหนึ่งไปขึ้นมือ ชุบ
แบบนี้เข็มขัดแน่นอน
ตัวน้อย
ครับผม
คอนซิลการ์ดซ่อนอยู่
ครับผม ซอนจี้
ตัวสอง เก็บ
ครับผม
เนี่ย ติดพลังงาน
โอเคครับผม
แล้วก็นี่ไงล่ะเข็มขาดจริงด้วย
เข็มขัดจริงด้วย
เทวันนะ
โอเคครับผม
ทิ้งจูไนเปอร์กับมิว จงออกมา
ตัวอะไรกัน
อย่าลูตัน
โอเคครับผมจาปัญญาลิง
หลบแมรี่ก่อน
<laughs>
ทำไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้เลยครับ
โอเคครับผม
ซ่อน ชุบ ตัว27ครับ
27น็อกพอดีคำครับผม
ตูม ไปที่นักเกิล
เอาดาร์กไลท์ขึ้นไปครับผม
ครับ
เข้า turn จั่วครับผม อือหือ มือกี่ใบครับผม
6ใบครับ
อู้ ใช้เป็นควิกบอล
ครับ
ทิ้งโดกัสครับผม หาอะไรดี เอาเป็นโดกัสจิ๋วมาแล้วกันครับผม
ครับ เฮ้ย <coughs> นี่มันเหยื่อหรือเปล่า
ครับผม
ไม่ลงครับ หรือว่าลง
ดีไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ใช้เก็กโคกะครับผม
ครับ
ทิ้งหนึ่งจี้จั่วสอง ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ลูคาริโอตีแรงซะด้วย
27
ปึ๊บ เชื้อเพลิงไม่อยู่เล่นยากเลยครับผม อันนี้ ติดจากมือให้ตัวหลังครับผม
ครับ
รีดเท่าที่รีดได้ใช้แมรี่ครับผม
โอ้ no
เดินป่ากันต่อครับผมรองเท้าครับผม
ครับ
ทิ้งครับผม ปึ๊บ ไปอีกคู่ครับผม
รีโซ
อู้ เก็บแล้วกันครับผม
เฮ้ยได้ของดีสินะ
แต่น่าใช้ไม่ทันแล้วครับผม ตีครับผม1 2 3 4 5 6 180ครับผม
เอา แบบนี้โดน
ครับผม จบได้2ท่าเลย
ของฉัน จั่วไพ่ ก็ ใช้เลยครับดาวขึ้นพลังตายป่าวะตายดิ
ชัด ดาว 1 2 3 4 28ครับผม
310ครับตี
310 ครับผมขอบคุณครับ
เย่ จบแล้ว
ลูคาริโอ <laughs> น้องที่ไป
ติดไพ่ใบหนึ่ง ถ้าไม่ติดไพ่จะตีมันตายไหม
นี่ตีและนี่แหละไพ่เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ตี27เหรอ
มันจะเป็น5 25 27พอดีครับผม
อ๋อ
แต่น้องไม่อยู่
โถ ไม่น่าเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับลูคาริโอกับดาร์กไลก็ เป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกกันบ้างไหมเอ่ยครับผม
ครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์
แชร์ ให้กับ Nutcard Channel ด้วยครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องเจเจด้วยนะครับ
ครับ
มาคลิปที่2แล้วจะมาตลอดไป
<laughs> ได้เลยครับผม
ก็สนใจสั่งซื้อสินค้าโปเกมอน ซื้อได้เลยที่ Shopee นะจ๊ะหรือว่า LINE แอดนะจ๊ะได้เลยนะครับ
ครับผม
เจเจเลยจะพูดกับกล้องเป็นครั้งสุดท้ายไหม
<laughs> เหมือนจะไม่อยู่แล้วเลย
ของวันนี้
อ๋อของวันนี้ก็ฝากติดตามผลงานของ Card Channel ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมมาบ่อยๆ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก๊อตและเจเจ
<laughs> อ๋อลาไปก่อนนะครับผม
ครับคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลย
ครับผม
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้